กว้าง ศอกยาวว่านาคืบ ทุกคนมีของธรรมด้วยกันทั้งนั้น และมีสิทธิ์ที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าใช้ไม่เป็น เป็นโทษทั้งนั้น ไม่ว่าเด็กหญิงเด็กชาย ไม่ว่าวัยรุ่น หรือวัยหนุ่มวัยสาววัยแก่ จะว่ายุคใหม่ ยุคเก่า ใช้ไม่ถูกเป็นโทษ โทษคือยังไง โทษคือเจ้าของนี่ ไม่สำรวมไม่รักษาใจ ปล่อยใจให้ไปตาม เกสมานมันฉุดมันดึงมันลาก ผลออกมา ก็มีแต่ถูก